สู้ไปด้วยกันนะครับ โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เหนื่อยก็พักผ่อนไม่ใช่ว่าจะยอมแพ้ ท้อก็หยุดชั่วคราวแล้วก็เดินก้าวต่อไป เหนื่อยก็พักผ่อน ท้อก็ต้องทำทนก็ต้องทุกข์เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์มันต้องอดทนและต้องทนสู้ต่อไป เพื่อความฝันเราอย่าหายใจทิ้งไปวันๆเพราะว่ามันจะทำให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม คนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีชัยชนะครับ เขาไม่ได้หยุดเมื่อเขาเจอปัญหาหรืออุปสรรค เขาฝึกฝนแล้วเขาสู้ทุกครั้งที่เขาล้ม เขาลุกขึ้นยืน แล้วเขาก้าวต่อไป ทุกครั้งทุกโอกาส เขาจึงมีชัยชนะ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจออุปสรรคแล้ว เราอย่ามองว่าตัวเองเจออุปสรรคเพียงลำพังคนเดียว คนอื่นรอบข้างที่อยู่บนโลกใบนี้ มีอุปสรรคมีปัญหามากมายกว่าเรา ยังไม่มีใครคิดยอมแพ้เลย และอุปสรรคของท่านนะครับ หนักหนากว่าคนอื่นมากมายขนาดไหน อย่ายอมแพ้นะครับ เราสู้ไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เพราะเราเป็นเพื่อนกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ